ในช่วงปี 2556 ที่ผ่านมานะครับบริษัทหลากหลายบริษัทจะต้องมีการดำเนินธุรกิจให้ตัวเองอยู่รอดและมั่นคงได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่จะทำให้บริษัทสามารถประกอบธุรกิจบนความเสี่ยงได้ครับ เช่นเดียวกันกับบริษัทไทยโพลีคอนนะครับที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนจนทำให้บริษัททุกวันนี้ยังสามารถขยายลายในการทำธุรกิจได้เพิ่มเติม และที่สำคัญบริษัทอย่างมั่นคง สามารถมีการทำกำไรได้เพิ่มสูงขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาครับแต่ภาพรวมของบริษัทจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามในช่วงตะลุยตลาดทุนพร้อมกันครับ บริษัทไทยโพลีคอนจำกัดมหาชนหรือ tpoly ก่อตั้งมาแล้วกว่า 26 ปี จากการเริ่มต้นธุรกิจรับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กและเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรายย่อย ก่อนจะเพิ่มทุนจดทะเบียนเพื่อรองรับโครงการก่อสร้างในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นทำให้บริษัทเติบโตเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในทุกๆปี และจากประสบการณ์ความชำนาญในธุรกิจทำให้ไทยโพลีคอนยังคงเป็นสถาบันก่อสร้างที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งบริษัท ที่สามารถให้บริการด้านการก่อสร้างที่หลากหลาย อย่างเป็นระบบบนมาตรฐานสากล พร้อมผสมผสานการใช้เทคโนโลยี และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันโครงการก่อสร้างและงานปรับปรุงที่ไทยโพลีคอนดูแลรับผิดชอบ มีทั้งโครงการก่อสร้างที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล มหาวิทยาลัย โรงไฟฟ้า ศูนย์ค้าปลีกสินค้าเกี่ยวกับบ้าน โครงการภาครัฐ และโครงการก่อสร้างในบริเวณพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงงานปรับปรุงท่าอากาศยานและถนน ทั้งนี้ไทยโพลีคอนยังขยายธุรกิจทั้งทางด้านอสังหาริมทรัพย์ พลังงาน เทรดดิ้งวัสดุก่อสร้าง ซึ่งทำให้ไทยโพลีคอนเติบโตมีมูลค่าถึง 2,000 ล้านบาทในปัจจุบัน และทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับคือภาพรวมของบริษัทไทยโพลีคอนนะครับแต่ในภาพรวมที่เห็นจะรู้ได้อย่างไรว่าการประกอบธุรกิจจะทำยังไงให้สามารถยั่งยืนได้จนถึงทุกวันนี้นะครับอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับกับผู้บริหารของทางไทยโพลีคอนครับคุณชัยณรงค์จันทร์พลังศรีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ต้องถามคุณชัยณรงค์ครับย้อนกลับไปอย่างปี
ครับผม
2556 ที่ผ่านมา
ครับ
ภาพรวมของไทยโพลีคอนเองเป็นยังไงบ้างครับสำหรับปีที่ผ่านมา
ครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมของปี 2556 เรานะฮะ
ครับ
เราตั้ง backlog ไว้ 3,200 นะครับผม รายได้เราตั้งไว้ที่ 2,900 แล้วจบ 9 เดือนเนี่ยเรามีรายได้เข้ามาประมาณ 2,200 นะครับยังเหลืออีกไตรมาสหนึ่งอีก
ครับ
3 เดือน ยอดรายได้ เข้าเป้าแน่นอนครับ 2,900 นะครับผม แล้วแบบที่ได้รับรู้กันนะฮะในปี 2555 หรือ 56 เนี่ยผลกระทบของธุรกิจก่อสร้าง
ครับ
ก็คือการขึ้นค่าแรง 300 บาท ซึ่งการขึ้นค่าแรง 300 บาทนั้นมันมีผลกระทบจนถึงวัสดุอุปกรณ์มันก็ต้องเพิ่มด้วยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้มันแต่ว่าพอพ้นปี 56 ไปแล้วเนี่ย ภายในปีนี้ผมว่าธุรกิจก่อสร้าง ค่อนข้างที่จะกลับมาแรงอีกครั้งแล้วนะครับ
ทำไมถึงเชื่อแนวโน้มว่าปีนี้ถึงจะกลับมาแรงอีกครั้งครับ
ถ้าพูดถึงภาพรวมนะฮะแบบตอนนี้ก็แบบที่ว่า ทราบกันอยู่ว่า ธุรกิจก่อสร้าง ขาดแคลนผู้รับเหมา
ครับ
นะฮะพอขาดแคลนผู้รับเหมาเสร็จปุ๊บผมก็คาดว่าเป็นปีของเราแล้วแหละที่เราจะเลือกงานได้แล้วเลือกงาน ในงานที่มีมาร์จิ้นสูงๆนะครับ
ครับ แสดงว่าในภาพรวมของปี 2557 เนี่ยเป้าที่ตั้งเอาไว้เนี่ยจะต้องทำได้ตามเป้าเลยไหมครับ
ตามเป้าครับตามเป้าแล้วตอนนี้ของเราเองปี 57 เราก็มีธุรกิจที่ อีก ของเราอีก2ธุรกิจที่รับรู้รายได้แล้วเช่นธุรกิจพลังงานและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ ครับ
พลังงานเราก็รับรู้รายได้จนสิ้นปีที่ผ่านมาและปี 57 นี้จะรับรู้เต็มปี
ครับ
นะครับซึ่งจะทำให้เป้ารายได้ของเราเข้าเป้าแน่นอนครับ
ครับส่วนอสังหาล่ะครับ
อสังหาก็เช่นกันครับเช่นกันครับเพราะอสังหาตอนนี้เราเริ่มรับรู้รายได้นะฮะเมื่อ เหมือนต้นปีที่ผ่านมาของปี
ครับ
56 แล้ว พอปี 57 เนี่ย เราเต็มที่แล้ว นะฮะเต็มที่แล้วแล้วรายได้เข้าเป้านะครับ
ครับ เข้าเป้าที่บอกขนาดนี้คุณชัยณรงค์พอจะบอกเป็นตัวเลขได้ไหมครับว่าเยอะหรือมากน้อยขนาดไหนครับ
อ๋อตัวเลข ของถ้าพลังงานนะฮะแบบเป้าปีนี้แบบปี
ครับ
57 ผมตั้งเป้าไว้ว่า ผมจะรับรู้รายได้ประมาณ 3,400 นะครับผมจากธุรกิจก่อสร้างก็ประมาณ 3,000 นะครับ ธุรกิจพลังงาน 200 แล้วอสังหา
ครับ
200 นะครับเป็นภาพรวม
ครับส่วนใหญ่ที่เป็นภาพรวมเนี่ยมีการตั้งเป้าแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถทำได้ทั้งปีแต่ปัจจัยทั้งปีหลายคนก็ต้องรอดูว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งปีเนี่ยจะมีสถานการณ์อะไรบ้างอย่างที่เห็นชัดๆในช่วงนี้หลายคนกลัวเหลือเกินกับเรื่องการเมืองกระทบกับไทยโพลีคอนยังไงบ้างครับ
ถ้าณวันนี้นะฮะผมกับผู้บริหารได้คุยกันแล้ว ได้โดยเฉพาะนี่เหตุการณ์ที่ปัจจุบันทันด่วน
ครับ
ผมรู้เราก็รับทราบล่วงหน้าว่าเขาจะมีการอะไรกันทางการเมืองในกรุงเทพเราก็เตรียมแผน สต็อกของ
ครับ
กับหน่วยงานในกรุงเทพแต่บริษัทผม กระทบได้น้อยมากเพราะว่างานส่วนใหญ่ของผมอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับอาทิเช่นนราธิวาส สงขลาพัทลุงเชียงใหม่ นครราชสีมา งานเราจะอยู่รอบนอกหมดโดยเฉพาะงานราชการ อยู่ข้างนอกหมดเลย
ครับ
ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยผลกระทบมันค่อนข้างน้อยมากของผมถามว่าได้รับไหมได้รับนิดหน่อย นะฮะ
ครับและกระทบถึงเรื่องรายได้ด้วยไหมฮะถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
ไม่กระทบครับไม่กระทบเพราะว่าโครงการเก่าๆของผมไม่โครงการที่เป็นภาครัฐดีกว่า
ครับ
มันเป็นโครงการที่ได้รับอนุมัติงบประมาณไปแล้ว
อืม
มันจะไม่เกี่ยวโครงการในอนาคตนะครับผมนะ
ครับ งั้นแสดงว่าภาพรวมในอนาคตของการทำธุรกิจของไทยโพลีคอนก็น่าจะยังเติบโตไปด้วย
เติบโตฮะเติบโตโดยเฉพาะปี57นี้ผมว่าเป็นปีทองเลยนะฮะเป็นปีทองของเราก็ว่าได้แล้วธุรกิจพลังงานเราก็ตอนนี้เริ่มขยายจากโรงไฟฟ้าโรงแรกที่เราขายอยู่ขายไฟได้แล้วอยู่ที่อำเภอทุ่งสงปัจจุบันนี้เราก็มี3โรงที่เรากำลังพัฒนาและเริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ
อืม ครับ
ธุรกิจอสังหาเราก็ ยอดจองก็เข้ามาเยอะแล้ว
ครับ
นะฮะ
เห็นบอกจะมีการปรับในเรื่องของการเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยสำหรับธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นอันนี้มองยังไงบ้างครับสำหรับการที่จะเอาเข้ามาร่วมกันกับไทยโพลีคอนด้วย
ครับครับ คือแบบที่ทราบไปแล้วว่าทางบริษัทไทยโพลีคอนเราเองจะ นำบริษัท TPC Power Holding เข้าในตลาดหลักทรัพย์ประมาณสัก
กับ
Q3 ถึง Q4 ของภายในปีนี้นะฮะ
กับ
เหตุที่เราต้องนำเข้าเพราะว่า มันเป็นโอกาสที่ดีของธุรกิจพลังงานนะครับและอย่างการเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นการระดมทุนชนิดหนึ่งนะฮะ
กับ
ครับผม
สำหรับโมเดลธุรกิจในอนาคตที่ไทยโพลีคอนวางไว้มีงานจะเพิ่มในเรื่องของลายธุรกิจเพิ่มเติมมากจากที่มีอยู่ไหมฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าทำธุรกิจไหนก็ดูเหมือนจะมีการเติบโตเพิ่มขึ้น
คือตอนนี้เรามีอยู่4ธุรกิจนะครับธุรกิจก่อสร้างธุรกิจพลังงานและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
กับ กับ
ตอนนี้ที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก็คือธุรกิจ trading
อืม
นะครับแต่เบื้องต้น trading ของผมเนี่ยผม จะนำอุปกรณ์เข้ามาเพื่อจะมา support บริษัทแม่มากกว่า
กับ
นะเพื่อเป็นการลด cost ลดต้นทุนมากกว่าที่ จะหวังผลกำไรกับมันแต่ดูลู่ทางแล้ว ที่ผมคุยกับผู้บริหาร
กับ
จะเริ่มขยับแล้วเพื่อจะทำผลกำไรขึ้นมาแล้วนะ
กับ
นี่ผมก็เพิ่งส่งผู้บริหารไป ต่างประเทศเพื่อไปดูสินค้าวัสดุอุปกรณ์
อืม
ซึ่งแต่เราก็จะทำทางด้านในเชิงของเกี่ยวกับก่อสร้างมากเพราะเราถนัดทางนี้
อืม
นะเราถนัดทางไหนเราก็จะเอาทางนั้นเป็นหลัก
ครับ
ครับผม
แอบถามได้ไหมครับว่า trading นี่ร่วมกันกับต่างประเทศนี่เป็นประเทศไหนฮะ
คงเป็นประเทศจีนฮะประเทศจีนครับนะฮะประเทศจีนเราจะนำวัสดุอุปกรณ์ซึ่งก็แบบที่ทราบอยู่ว่าวัสดุอุปกรณ์ของทางประเทศจีนค่อนข้างราคา
กับ อืม
ต่ำ
อืม
นะฮะ เป็นที่ทราบกันอยู่ในวงการ
ก็คือถ้ามีการทำมาทำเนี่ยจะสามารถสร้างในเรื่องของผลกำไรได้ด้วย
ครับครับแต่เบื้องต้นเราดำเนินการมาแล้วนะฮะเกือบปีแล้วแต่ว่าเราจะเอามา
ครับ
support บริษัทแม่เรามากกว่า นะฮะเป็นลดต้นทุน cost ของเรามากกว่าถ้าปีที่แล้วถ้าเราไม่ดำเนินการตัวนี้มาผลกระทบจะเยอะกว่านี้อีก
ครับ
นะฮะแล้วพอดีเรา คิดล่วงหน้าไว้แล้วเลยต้องรีบทำ นะฮะ
สำหรับภาพรวมที่หลายคนเห็นว่าไทยโพลีคอนเองเนี่ยมีการประกอบธุรกิจแล้วก็มีการทำให้บริษัทเนี่ยขยายและก็เติบโตได้มากขนาดนี้ถ้าในมุมมองของนักลงทุนเองครับไทยโพลีคอนตอนนี้สร้างความเชื่อมั่นได้ขนาดไหนกับนักลงทุนเพราะว่าตลาดทุนเองอย่างตลาดหุ้นเนี่ยหลายคนตอนนี้ก็เห็นในเรื่องของความผันผวนที่มีปัจจัยต่างๆมากดดันด้วย
คือแบบที่ผมพูดว่าจากแผนธุรกิจของเราที่เราวางแผนกันมาล่วงหน้า 3-4 ปีผมก็ค่อนข้างมั่นใจและภาพที่ออกมาเราค่อนข้าง ดำเนินการไปตามแผนผมอยากให้นักลงทุน เชื่อเลยได้ว่าผู้บริหารผมนะครับทุกท่านรวมแม้กระทั่งตัวผม นะฮะ คิดอยู่แล้วว่า ถ้าเราดำเนินการตามแผนงานที่เราวางไว้เราผลประกอบการเราดีนักลงทุนก็ต้องมั่นใจเรานะฮะ
ครับ
เราได้อะไรดีนักลงทุนต้องได้เหมือนเราอ่ะผมคิดแบบนี้ฮะเราไม่ใช่เราอยู่สุขสบายคนเดียว ผลที่เราทำได้ ผู้ร่วมทุนกับเรานักลงทุนก็ต้องได้จากเราไปด้วย ครับผม
ครับนั่นแสดงว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนได้ว่าหลังจากนี้ถ้าลงทุนในไทยโพลีคอนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการลงทุนหลังจากนี้ด้วย
ครับ ไม่มีฮะไม่มียืนยัน ผลเราดีอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นนะฮะเป็นภาพรวมนะฮะผลประกอบการเราดีทุกอย่างก็ต้องดีตามมานะครับบริษัทไม่ใช่ดีอย่างเดียว
ครับ
ต้องดีถึงคนรอบข้างทั้งหมดแม้กระทั่งพนักงานผมยังนึกถึงพนักงานผมก็ต้องอยู่ดีกินดีนะฮะ
มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องการจ่ายปันผลไหมฮะ
รอผลประกอบการก่อน
ครับ
ผลประกอบการก่อน
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นักลงทุนน่าจะเชื่อมั่นได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับครับ